ครับเราก็อยู่ในเกม Mini World นะครับผม ทุกคนเคยเล่นกันแล้วนะครับผมเกือบทั่วโลกแล้วนะครับผม ก็เป็นเกมที่เหมือน Roblox ผสม Minecraft นะครับผม ผมก็เลยจะมาลองเล่นบ้างนะครับผม ครับผมขอตัดเทปตอนผมเข้าเลยนะครับผมมันจะเกมนี้มันจะค้างนะครับผมแต่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับผม โอเคครับเราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม เราเข้าไปกันเลยนะครับผม มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับผมมี Among Us ด้วยนะครับผม ก็ผมจะเอาโหมดนี้นะครับผมชอบดาบนะครับผมมันเท่ดีนะครับผม ยอยเกมเลยนะครับผม มันเท่ดีนะครับผม ผมชอบดาบนะครับผม แบบนี้มันเป็นแบบไม่มีกำจัดชีวิตนะครับผมแต่ผมจะต้องใช้เหมือนกัน โอเคนะครับผมจะ หาของ คือเกมนี้นะครับ ใหม่เข้ามานะครับผม เกมผมค่อนข้างค้างเลยนะครับผมมีไข่ใหม่เข้ามานะครับผม นี่นะครับไข่นี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีปืนเท่ๆให้เลือกนะครับผม ผมจะเอาธนูมาด้วยนะครับผม ธนูก็มาก็เขาก็ไปย้อมสีใหม่นะครับผม โอเคครับผมก็เล่นไปก่อนนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมจะมาฆ่าสัตว์นะครับผม ตอนนี้จะโหดไปไหน นี่คือดินแดงอะไรเนี่ย ดินแดนแห่งสเกลิตันงั้นเหรอ เอ้าผมทำไม่ได้ โอ้ย โอ้โหเลือด150เลยนะครับผม เข้า36เลยนะครับผมถือว่าแรงนะครับผม โอ้มีคนมาด้วย โอ้ น่ารักมากเลยนะครับผมเหมือนตัวใน Free Fire เลยนะครับผม ที่มาตอน 2020 เหมือนกันนะครับผม
ขัน
ผมจะไม่ทำมันนะครับผม เอ้า แล้วเพื่อนไปทำอะไรเนี่ย ฮะ
ถึงเวลาสำหรับ challenge วาดรูปแรกอักษรดี
ดูเหรอ เอ้า
อ๋อเหรอ ชอบออกกำลังกายเหรอหรือคุณกลัวการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายกันล่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ถึงเวลาสำหรับ challenge กายกรรมสุดโหดแล้ว เห็นวงล้อนี่ไหม มันจะเป็นตัวกำหนดว่าท่าไหนที่สาวๆจะต้องพยายามทำให้ได้ ไปดูกันดีกว่าว่ามีทีมไหนเข้าแข่งขันบ้าง ทีมแรก ทีมคนเก่งทั้งคู่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งแต่ความอยากชนะของพวกเธอนั้นแกร่งกว่า
ฮะ สวยมากเลยนะครับผมถือว่าสวยนะครับผม
และไม่รอช้า พบกับทีมคนอ่อนบ้าง
ความจริงผมก็เคยเล่นแล้วนะครับผม
นี่นะ แค่วงล้อใช่ไหมน่ะ ทีมไหนกันที่คุณคิดว่าจะคว้าสุดยอดแชมป์
ตอนนี้นะครับผมเขาก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับผมไม่ต้องรอ cooldown นะครับผมในการทำนะครับผม
เอมี่มาเร็วเธอรับอ๋อ ตะคริวกิน มาดูกันดีกว่าว่าทีมคนเก่งกับทีมอ่อนใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่
คนเก่ง
มาหมุนวงล้อเพื่อสุ่มท่าแรกกัน
โอเคครับ
ดูเหมือนว่าสาวๆจะต้องทำท่ากังหัน
ผมก็จะมีท่าด้วยนะครับผมท่าให้เรา
คิดว่าจะทำได้ไหมสาว
กดตามสบายนะครับผม
ๆ ว้าว ทำได้เลยเหรอเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงอยู่ทีมคนเก่ง เอาล่ะ พวกเราก็ทำได้นะ
เอ้า
มาลองกันเถอะ
แล้วมันเป็นใครเนี่ย
โอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่หน้าที่ดูมั่นใจเลยล่ะนะ โอเคอย่าง
อ่ะ
เอมี่ระวังขา
มาเลย
โอ้ย
สองทีตายนะครับผม นี่นะครับผม ก็ตายไปหมดแล้วนะครับผม เราสามารถวาร์ปได้นะครับ
ตับหนึ่งก็พอค่ะ
ทีเดียวไม่ตายนะครับผมแต่สองทีเอาอยู่นะครับผม โอ้ย โอ้ย ว้าว โอ้โห ไปไกลมากเลยนะครับผม ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่นะครับผม ตอนนั้นตอน 2020 นะครับผม ผมก็เล่นเยอะเหมือนกันนะครับผม คือแบบว่าสนุกมากเลยนะครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ประตูวาร์ปนะครับผม วาร์ปไปอีกที่หนึ่งเหรอ ยังได้อยู่นะครับ ผมจะเสก skeleton ด้วยนะครับผม ไข่ ผมจะเอา ตัวเหล็กแล้วกันนะครับผม ตัวเล็กจังเลย ฮะแล้วแค่15เองเหรอครับ โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับผมเมื่อกี้นะครับผม ผมจะ
เดี๋ยวละหมาดนะหน้ามันไม่กินข้าว นี่หิวไหม
หิว
ถือศีลอดโอเคสวยก็เก่งมาก
เป็นยังไม่ไหว หนึ่งคนนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย น่ารักมากเลย I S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  ไปสวัสดีครับบ๊ายบาย ตัวเล็กจิ๋วเลยอ่ะ